สวัสดีครับนะครับ อยู่กับผมนะฮะ ที เจ โตนะครับผม แล้วก็ทุกคนกำลังรับชมรายการข้อมูล Mask Rider นะครับผม ตอนนี้เป็นช่วงใหม่นะฮะ อ่า ช่วงใหม่อีกแล้วนะฮะ ช่วงคลังล็อคซีดนะครับผมนะฮะ ก็ทางที ทีเจโตนะฮะ แล้วก็ทีโซนเนี่ยได้จัดทำขึ้นนะครับผม ไปดูกันเลยนะครับผมว่ามีล็อคซีดอะไรบ้าง ไปดูกัน ครับผมและล็อคซีดชิ้นแรกนะฮะ ที่เราจะนำมาคุยกันนั่นก็คือแอนให้ฟังเสียงกัน อ่าจุกรูนะฮะ ไปดูกันเลยครับผมนะฮะ เรียกไปดูกันเลยกันมาสองรอบเลยนะฮะ <laughs> ล็อคซีดที่เราจะนำมาคุยกันนะครับผมก็ได้ยินเสียงกันไปแล้วนั่นก็คือ อ่า Lemon Energy Lock Seed นะฮะ แต่ว่าคราวนี้ครับไม่ใช่ ล็อคซีดเลม่อนธรรมดานะฮะ แต่เป็นเวอร์ชันนี้ครับ Black Lemon Energy Lock Seed นะครับผม หรือ เอ่อ บางที่อาจจะเรียกว่า Dark Lemon Energy Lock Seed นะครับผม เป็นรหัสนะฮะ อี แอล เอส ศูนย์ หนึ่ง นะครับผม ต้นแบบมาจาก อ่า Lemon Energy Lock Seed ที่มันเป็นสีแบบปกตินะฮะ สีใสๆนะฮะ สีเหลืองๆ เออ นะฮะ แต่ว่าจะเวอร์ชันนี้จะเปลี่ยนเป็นสีดำนะครับผม มีดีไซน์ที่แบบว่า เอ่อ เป็น dark dark หน่อยนะฮะ แล้วก็ เอ่อ เปิดตัวนะครับ ครั้งแรกใน เอ่อ The Movie ของ Mask Rider Gaimu นะครับผม ชื่อหนังนี่ก็ Kamen Rider Gaimu นะครับ Guest Soccer Battle Golden Foot Cup นะครับผม ที่เขาเตะบอลกันนะฮะ แล้วก็โดยคนที่แปลงร่างแล้วก็ใช้ล็อคซีดนี้ก็คือพระเอกของเรานั่นเองนะฮะ เขาชื่อโคตะนะครับผม แล้วก็เขาจะใช้ล็อคซีดเนี้ยนะฮะ Black Lemon เนี่ยคู่กับ Black Orange อีกอันหนึ่งนะครับผม เอามาเป็น Kamen Rider Gaimu Black Jimba นะครับผม ก็จะเป็นเวอร์ชันฟอร์ม Jimba Lemon นะฮะ แต่ว่าจะเปลี่ยนสีเป็นสีดำนั่นเองนะครับผม แล้วก็ อีกชื่อหนึ่งก็คือ Kamen Rider Gaimu Yami นะครับผม อ่า ไม่รู้ผมอ่านถูกหรือเปล่านะฮะ ถ้าผิดพลาดอย่างไรก็ขออภัยด้วยนะครับผม จัดจำหน่ายโดยบริษัทนะฮะ พิเทพบันไดนะฮะ แล้วก็ของเล่นนี้นะครับผมจะขายอยู่ในพีบันไดเท่านั้นนะครับผม มี มีขายด้วยนะจ๊ะนะฮะ ก็มีมาเป็นสามเซตนะครับผม ก็มีเป็น เอาเป็นว่าเป็นสามเซตแล้วกันไปดูรูปนะฮะ ผมจำไม่ได้ แต่ว่ามีสองอันก็คือ Black Orange กับ Black Lemon นะครับผม ซึ่งเสียงนะฮะ หรือว่าคือดีไซน์เนี่ยแตกต่างอยู่แล้วนะครับผม แต่ว่าเสียงที่เราไปพรีมาเนี่ย ผมไปดูจากรีวิวที่อื่นนะนะ ก็เป็นเสียงแบบ ปกตินะครับผมไม่ได้เปลี่ยนแปลงอะไรนะฮะแล้วก็ตัวของไฟเนี่ยก็ไม่ได้มีนะครับผมไม่ได้เหมือน ดี เอ็กซ์ นะฮะแล้วก็เสียงก็ไม่ได้แบบ Black Lemon อะไรเงี้ยแบบไม่ได้ดู dark ลงนะฮะก็ยังเป็น Orange Up อะไรเงี้ย Lemon Energy ปกตินะครับผม ซึ่งไปฟังมาจากการรีวิวของเอ่อคลิปที่อื่นแล้วนะฮะเขาบอกว่ามันลักษณะมันเหมือนกาชาปองนะครับผมแล้วก็ คือกดสุ่มอะไรเงี้ยเหมือนตอนที่ผมรีวิวกาชาปองกันไปนะฮะผมมันก็จะเป็นลักษณะแบบนั้นนะฮะแล้วเอ่อเจ้าฟอร์มเนี้ยนะฮะแล้วก็ล็อคซีดตัว Black Lemon เนี่ยนะฮะ ก็เปิดตัวอีกครั้งนะครับผมได้ใช้อีกครั้งหนึ่งนะฮะในการแสดงสดนะครับผม kamen rider gaim นะครับผม Final Stage นะฮะไป search หากันดูได้ใน YouTube นะฮะเพราะว่าเขามีอัดการแสดงกันไว้นะครับผมและนี่ก็เป็นข้อมูลเล็กๆน้อยๆซึ่งน้อยจริงๆนะฮะให้ดูนิดๆหน่อยๆนะครับผมของ ล็อคซีดตัวนี้นะครับผม Black Lemon Energy Lock Seed อ่า